ตอนที่ 56 เริ่มการแข่งขันอสูรนัดแก้ตัว เมื่อตกลงเรื่องนี้กันเสร็จแล้ว ครูก็ได้พากลุ่มนักเรียนของตนกลับเข้าไปในเมือง เพราะมันไม่เหมาะที่จะอยู่ที่นี่นานๆ เมื่อเข้ามาในเมืองแล้วรถโรงเรียนก็จอดรออยู่รถที่ใช้น้ำมันนั้นมีน้อยนอกจากรถบัสแล้วดังนั้นจึงมีรถไฟคอยบริการผู้คน ที่ประตูเมืองมีฐานของทหารที่คอยดูแลกำแพงอยู่ ฐานนี้คือที่พักของทีมลาดตระเวนของเมืองอรุณ ส่วนลานนั้นได้กลายเป็นที่จอดรถเครื่องบินและจุดรวมพลของทหารแทน เมืองอรุณก่อตั้งมาแค่ไม่กี่สิบปี มันได้รับการโจมตีจากสัตว์อสูรอยู่หลายครั้ง สัตว์อสูรจำนวนมากภายใต้การนำของสัตว์อสูรระดับสูงได้แห่กันเข้ามาไม่ต่างจากฝนที่ตกลงมาจากฟากฟ้า ถ้าไม่ใช่เพราะกำแพงเมืองนั้นผู้คนในเมืองคงได้รับความเสียหายอย่างหนัก ดังนั้นจึงมีการจ้างทหารรับจ้างเพื่อกำจัดสัตว์อสูรด้านนอกเมือง หนึ่งก็เพื่อเก็บวัสดุของมันอีกอย่างคือป้องกันสัตว์อสูรเติบโตเร็วเกินไป จนทำให้พวกมันแห่กันมาโจมตีเมืองอีกครั้ง การปรากฏตัวของฝูงสัตว์อสูรนั้นจะทำให้เมืองอรุณได้รับความเสียหายอย่างมาก นี่ไม่ต้องพูดถึงคนที่เสียชีวิตเลย แค่อาวุธและกำแพงที่เสียหายก็ทำให้เสียเงินจำนวนมากแล้ว ไม่มีใครต้องการให้ฝูงสัตว์อสูรแห่กันมา เมื่อพวกมันแห่กันมาแล้วทุกคนในเมืองจะอยู่ด้วยความกังวล ครูและนักเรียนกลุ่มแรกได้ขึ้นรถบัสเพื่อมุ่งหน้าไปที่โรงเรียน เกือบ2 ชั่วโมงต่อมาหลังจากที่มาถึงหน้าโรงเรียน ทุกคนก็ได้ลงจากรถ พวกตระกูลที่ร่ำรวยได้ส่งรถมารับลูกของตนที่นี่ ส่วนพวกเด็กทั่วไปก็พากันพักที่โรงเรียนก่อนคืนหนึ่ง หวังเย่าไม่ได้เลือกที่จะกลับห้องพักเพราะเขากังวลเรื่องความปลอดภัยของตัวเอง วันต่อมาโรงเรียนก็มีการเปิดรับสมัครเข้ามหาวิทยาลัย นักเรียนทั้ง 400 คนมีสิทธิ์เลือกมหาวิทยาลัยที่ตัวเองต้องการได้ แม้ว่าในใจหวังเย่าอยากจะเข้ามหาวิทยาลัย แต่มันก็ต้องใช้เงินก้อนโตดังนั้นเขาต้องคิดทบทวนเรื่องนี้ให้ดี มหาวิทยาลัยหัวเซี่ยเป็นตัวเลือกแรกของฉัน ตามด้วยมหาวิทยาลัยอรุณยังไงซะฉันก็คุ้นเคยกับที่นี่แน่นอนว่ามหาวิทยาลัยตัดขวางก็ถือว่าดี หวังเย่ารีบกรอกข้อมูลของตนลงไปทันที มหาวิทยาลัยตัดขวางอยู่ใกล้กับเทือกเขาตัดขวาง สภาพแวดล้อมที่นั่นย่ำแย่มีแต่ความหนาวเย็น มีคนไม่มากที่เลือกจะเรียนที่นั่น มันแทบจะถือว่าเป็นที่รวมตัวของสัตว์อสูรก็ว่าได้ ส่วนมหาวิทยาลัยสันเรือง มหาวิทยาลัยเขานภาและที่อื่นๆล้วนอยู่ไกลจากที่นี่มาก เทือกเขาตัดขวางอยู่ใกล้กับที่ราบสูงทิเบตและภูเขาหิมาลัย ถือว่าเป็นสวงสวรรค์ของเหล่าสัตว์อสูร หวังเย่ามีระบบคอยช่วยเหลือหากไปที่นั่นก็เท่ากับปล่อยเสือเข้าป่า เมื่อกรอกข้อมูลเสร็จเขาก็ได้กลับไปที่คลับเพื่อเรียนเรื่องการใช้มีดและธนูต่อ พริบตาเดียวก็ผ่านไป3 วันการแข่งขันอสูรนัดแก้ตัวของเมืองอรุณก็ได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง ตอนนี้มีแค่พวกที่เลือกเข้ามหาวิทยาลัยเท่านั้นที่มีสิทธิ์เข้าร่วมได้ มันมีโรงเรียนกว่า 56 แห่งในเมืองโดยแต่ละโรงเรียนนั้นมีคนหลายร้อยคน หากทุกคนเข้าร่วมการแข่งขันงั้นมันก็ถือว่าเป็นงานใหญ่ แต่นักเรียนส่วนมากนั้นรู้ตัวเองดี การแข่งขันครั้งนี้ก็เพื่อเลือกนักเรียนที่โดดเด่นเข้าร่วมมหาวิทยาลัยชั้นนำ ผลลัพธ์ขององค์การแข่งขันนี้จะถูกบันทึกไว้ในอินเทอร์เน็ตเพื่อที่มหาวิทยาลัยต่างๆจะได้พิจารณาข้อมูลเหล่านี้ในการรับคน การแข่งขันจัดขึ้นที่ใจกลางเมืองอรุณ โดมแสงคือตึกที่รูปร่างเหมือนกับรังนกซึ่งจุคนได้กว่าแสนคน หวังเย่าได้เดินตามครูจากโรงเรียนศิลาศักดิ์สิทธิ์เพื่อไปยังโดมแสงโดยมีคนอื่นอีกกว่า 200 คนที่คิดจะเข้าร่วมการแข่งขันนี้ ตอนนี้มีผู้คนจำนวนมากทั้งคนดูและคนสำคัญจากมหาวิทยาลัยต่างๆมาตรวจสอบการแข่งขันนี้ ในโดมแห่งนี้มีลาน10 แห่งที่ใช้สำหรับการทดสอบ ระบบการแข่งขันนี้ก็ง่ายๆมันมีการคัดต่อกรอบแต่ละคนจะมีโอกาสแค่3 ครั้งจะต้องชนะอย่างน้อย1 หรือ 2 ครั้งเพื่อเข้ารอบต่อไปไม่งั้นแล้วก็ถือว่าต่อกรอบ หวังเย่านั่งรออยู่อย่างเงียบๆและพูดคุยกับเจ้าเมื่องอซี ทุกคนได้หมายเลขของตัวเองจากนั้นทางผู้จัดจะหาคู่ต่อสู้ให้ ดังนั้นมันจึงแทบไม่มีปัญหากับระบบการจัดการนี้ ไม่นานที่ลานด้านบนก็มีชายวัยกลางคนเดินขึ้นมา เขาแผ่พลังที่น่ากดดันออกมา นั่นพ่อของเจ้าเมื่องอซีหลายคนพากันอุทานออกมา หวังเย่าเองก็มองไปที่ชายวัยกลางคนก่อนจะสัมผัสได้ถึงแรงกดดันที่คุ้นเคยเขาน่าจะเป็นชายที่สวมหน้ากากดาบในตลาดมืดวันนั้น ไม่คิดเลยว่าพ่อของเธอเจ้าจอวินจังจะเป็นเจ้าภาพขององค์การแข่งขันนี้หวังเย่ายิ้มออกมา เจ้าเมื่องอซีพยักหน้าและพูดขึ้นการแข่งขันนี้ถือว่าเป็นการทดสอบที่ดีแม้ว่าจะไม่ได้เป็นนักเรียนชั้นนำแต่ก็อาจจะได้รับการยอมรับจากมหาวิทยาลัยทั้ง36แห่งตราบใดที่ทำได้ดีก็เพียงพอแล้วมันอาจจะมีกองกำลังอื่นที่เล็งเห็นถึงความสามารถของเด็กและรับไปฝึกฝ่ายกองทัพของพ่อเองก็ต้องการทหารดังนั้นพวกเขาจึงมาเลือกคนจากที่นี่ไปทุกปี หวังเย่าแสดงสีหน้าแปลกใจออกมาเมื่อลองคิดดูแล้วมันมีกองกำลังกี่แห่งกันในเมืองอรุณส่วนมากแล้วต่างก็ฝึกคนของตัวเองทั้งนั้น ยกตัวอย่างเช่นกองกำลังสี่ดาวอย่างกองกำลังกระทิงที่ควรจะมีทหารของตัวเองไม่งั้นแล้วคงไม่มีใครคอยปกป้องทรัพย์สินของพวกเขาเอาไว้ แม้ว่าจะมีทรัพยากรไม่มากในเขตตลับแต่แค่พื้นที่อีกฝั่งของมิติก็ล้ำค่าอย่างมากแล้วหากจำเป็นมันก็ย้ายผู้คนเข้าไปพักอาศัยด้านในได้ นอกจากกองกำลังทหารรับจ้างกองกำลังเมืองกองกำลังทหารตำรวจและหน่วยงานทางการอื่นๆแล้วทุกปีก็จะมีการรับคนจากกองกำลังอื่นๆอยู่ด้วย ดังนั้นตราบใดที่มีความสามารถงั้นก็ไม่ต้องกังวลว่าจะตกงาน เจ้าจอวินจังได้ประกาศชื่อของเจ้าเฮยหลงเขาเดินขึ้นมาบนเวทีแล้วมองไปรอบๆสายตาของเขาเต็มไปด้วยแรงกดดันที่ทำให้ทุกคนต้องใจสั่นตอนนั้นทุกคนต่างก็พากันเงียบไป หวังเย่าทึ่งชายคนนี้แข็งแกร่งจริงๆแค่มองก็ทำให้ทุกคนเงียบได้แล้วหรือว่าเจ้าเฮยหลงจะใช้ skill ของอสูรถึงทำแบบนี้ได้ หวังเย่าเชื่อว่าคงจะเป็นอย่างหลังมากกว่าการแข่งขันของผู้ใช้อสูรในวันนี้เริ่มต้นอย่างเป็นทางการแล้วฉันเจ้าเฮยหลงหัวหน้ากองกำลังมังกรดำของเมืองอรุณจะเป็นผู้ดูแลการแข่งขันครั้งนี้หวังว่าพวกเธอจะทำให้ดีที่สุด ในเวลาเดียวกันในฐานะผู้ตรวจสอบของฝ่ายทหารแล้วฉันจะมาคัดเลือกคนเพื่อเข้าร่วมกองกำลังทหารด้วยตราบใดที่ทำได้ดีพอพวกเธอก็จะถูกเลือกอย่างแน่นอนนอกจากนี้แล้วยังมีตัวแทนของกองกำลังอื่นๆมาที่นี่ด้วยดังนั้นแสดงความสามารถทั้งหมดของตัวเองออกมาเพื่ออนาคตของพวกเธอเอง ฉันจะไม่พูดไร้สาระแล้วฉันขอประกาศเริ่มการแข่งขันอย่างเป็นทางการตอนที่57ไร้แรงกดดัน ขณะที่พูดอยู่นั้นเขาก็ได้โบกมือก่อนที่หน้าจอด้านหลังจะติดขึ้นมาพร้อมกับตัวหนังสือสีแดงที่ประกาศรายชื่อของผู้เข้าร่วมและตารางการแข่งขัน หวังเย่ามองไปบนจอไม่นานเขาก็พบชื่อของเขาที่อยู่ในลานที่9เกมแข่งขันที่127คู่ต่อสู้ของเขาก็คือไช่สองงอวีนอ เสียงประกาศได้ดังขึ้นเพื่อรายงานสถานการณ์เวทีที่1หลี่รั่วซานจากโรงเรียนมังกรกระจิงสู้กับเป่ยจิ้งฉอวนจากโรงเรียนเพลิงพิสุทธิ์ เวทีที่2จุลภาคจุดเวทีที่10ในตอนที่เสียงประกาศดังขึ้นพวกที่โดนเรียกชื่อต่างก็พากันขึ้นไปบนเวทีของตัวเองพวกเขามองไปที่คู่ต่อสู้ไม่นานกรรมการด้านล่างก็ประกาศให้เริ่มการแข่งขัน กฎก็ง่ายๆคือให้อสูรของตัวเองเอาชนะอสูรของอีกฝ่ายจนไม่อาจจะสู้ต่อได้แต่ห้ามทำให้บาดเจ็บร้ายแรงมิฉะนั้นจะถูกปรับตก เขาอยู่ที่นั่งตรงกลางของโดมทำให้มองเห็นการแข่งขันทั้งหมดอย่างครอบคลุม เมื่อเห็นแบบนั้นหวังเย่าก็ทอดถอนใจไม่ได้หลังจากที่พืชและสัตว์ของดาวโลกได้เกิดการเปลี่ยนแปลงและวิวัฒนาการจนเกิดสายพันธุ์ใหม่ๆขึ้นมาเมื่อมายังโลกใบนี้มันก็ถือว่าเป็นการเปิดมุมมองของเขาได้อย่างมาก แมวตัวหนึ่งอาจจะแยกออกไปได้หลายสายพันธุ์หลายระดับและมีความสามารถรวมถึงคุณสมบัติต่างๆที่แตกต่างกันไป แม้ว่าตอนนี้จะมีไม่กี่การแข่งขันที่หวังเย่าสนใจแต่แค่ตรวจสอบอสูรของพวกนั้นก็ถือว่าได้ประโยชน์มาไม่น้อย ทุกครั้งที่เขาเห็นอสูรที่เขาไม่รู้จักเขาก็จะรีบใช้ระบบเพื่อตรวจสอบสถานะของมันทันทีเดาว่าแม้แต่ครูก็รู้จักอสูรไม่มากเท่าเขาก็ได้ ทหารรับจ้างที่คอยสู้อยู่นอกเมืองตลอดทั้งปีนั้นเป็นธรรมดาที่จะเคยเห็นสัตว์อสูรมาหลายชนิดแล้วแต่ก็คงไม่อาจจะบอกชื่อทั้งหมดได้ สุดท้ายหวังเย่าก็ได้รู้จักสัตว์อสูรเพิ่มขึ้นมาจำนวนมาก ไม่นานก็ถึงตาเขาขึ้นไปทำการแข่งขัน หวังเย่าขอคำชี้แนะด้วย ใช่สองมอวีนอขอคำชี้แนะด้วย ทั้งสองทักทายกันก่อนจะเริ่มการต่อสู้ อสูรของใช่สองมอวีนอเป็นจิ้งจอกเขียว มันอยู่ระดับเงินเลเวล 25 หากอยู่ในโรงเรียนศิลาศักดิ์สิทธิ์ก็ถือว่ามีความแข็งแกร่งที่ค่อนข้างดีเดาว่าใช่สองมอวีนอเองก็คิดแบบนั้น แต่เมื่อลิงระดับทองของหวังเย่าทำการโจมตี ความมั่นใจที่อีกฝ่ายมีก็หายไปในทันที ตอนที่หงอคงพุ่งไปปรากฏตัวต่อหน้าจิ้งจอกเขียว มันก็ต่อยหมัดออกไปทันทีจนทำให้จิ้งจอกเขียวกระเด็นออกจากลานไป เรียบร้อย หวังเย่ายิ้มออกมา ใช่สองมอวีนอยังไม่ทันได้ตั้งตัวทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากเขาไม่ทันได้คิดว่าจะจัดการกับศัตรูตรงหน้ายังไงด้วยซ้ำ แต่เมื่อรู้ตัวอีกทีก็แพ้ไปแล้ว ผลก็คือเขายังไม่ทันได้ทำอะไรอสูรของเขาก็ตกจากเวทีไปแล้ว เขาลองตรวจสอบอสูรของตัวเองผ่านจิตที่เชื่อมต่อกันและพบว่าจิ้งจอกเขียวไม่ได้รับบาดเจ็บหนักนัก เขาค่อยๆเงยหน้าขึ้นและมองไปที่อีกฝ่ายด้วยความแปลกใจ สุดท้ายสีหน้าเขาก็บิดเบี้ยวและต้องเดินลงจากเวทีไป หวังเย่าส่ายหน้าและยิ้มออกมา แน่นอนว่าใช่สองมอวีนอก็แปลกใจแต่เมื่อการแข่งขันเริ่มขึ้นไปแล้ว หากจะโทษก็คงได้แต่โทษตัวเองที่ตอบโต้ช้าจนเกินไป แม้ว่าจะมีโอกาสอีกครั้งแต่ผลลัพธ์มันจะต่างจากเดิมหรือไง ไม่มีทาง เมื่อทำการต่อสู้กับคู่ของตัวเองเสร็จหวังเย่าก็กลับมาดูการแข่งขันต่อ1 ชั่วโมงต่อมาหวังเย่าก็ได้กลับไปแข่งรอบที่2ความแข็งแกร่งของอีกฝ่ายก็ถือว่าดี อสูรของอีกฝ่ายคือเสือดำที่ดูน่าเกรงขามอย่างมาก ลัวเฮรินหลี หวังเย่า ทั้งสองคนแนะนำตัวก่อนที่เสือดำจะคำรามออกมา คลื่นเสียงของมันแพร่กระจายออกมา และคลื่นเสียงนี้เพียงพอที่จะทำให้แก้วหูคนแตกได้ ดังนั้นหวังเย่าจึงต้องปิดหูของตัวเองไว้ ผ่านไป10 อึดใจหลัวเฮรินหลีก็สั่งให้เสือหยุดคำรามก่อนที่จะสั่งให้มันพุ่งเข้าใส่หวังเย่า หวังเย่าสีหน้าเคร่งเครียดเมื่อเห็นแบบนั้นเขาก็สั่งให้หงอคงมาอยู่ด้านหน้าเขาพร้อมกับเตรียมตัวรับมือ ลัวเฮรินหลีเห็นแบบนั้นก็ฮึดฮัดออกมา ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงเสียแล้ว รนหาที่ตาย เสือดำของเขาอยู่ระดับทองเลเวล 27 มันแข็งแกร่งอย่างมากแม้แต่อสูรระดับผู้นำก็ยากจะรับการโจมตีของมันได้ แต่เขาก็ต้องแปลกใจเมื่อหงอคงไม่ใช่แค่หยุดเสือที่พุ่งเข้ามาได้ แต่ยังทำให้พลังชีวิตของเสือดำหดหายลงไปด้วย การที่เสือดำตัวยาวกว่า 8 เมตรและหนักมากกว่า 1 ตันได้กระเด็นออกไปด้วยหมัดของลิงนั้นทำให้ทุกคนที่ดูการแข่งขันนี้ต่างก็พากันแปลกใจ พลังธรรมชาติ อัญญประกาศคู่ ตอนนั้นเองทุกคนได้คิดถึงคำนี้ขึ้นมา ลิงนี่เกิดมาพร้อมกับพลังธรรมชาติ ดังนั้นหมัดนี้จึงมีพลังเพียงพอที่จะทำให้เสือกระเด็นออกไปได้ ฉันดูถูกนายเกินไปสินะลองนี่ดู หลัวเฮรินหลีตะโกนออกมาและบอกให้เสือดำพุ่งเข้าใส่คู่ต่อสู้อีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้เสือไม่ได้กระโดดเข้าใส่อีก แต่มันกลับพุ่งเข้าไปกัดทันใดนั้นตาของมันได้ส่องประกายสีทองออกมาก่อนที่จะมีลำแสงสีทองถูกยิงไปที่หวังเย่า หงอคงยืนยืดออกกลับลำแสงโดยไม่เกรงกลัวแม้แต่น้อย ลัวเฮรินหลีฮึดฮัดออกมาด้วยท่าทีเย็นชา ไม่มีสมองจริงๆลำแสงนี่คือลำแสงพยัคฆ์มันอัดแน่นไปด้วยพลังงานของอสูรระดับทอง ปัง ลัวเฮรินหลีคิดไว้ว่าตัวของหงอคงคงทะลุเป็นรูไปแล้ว แต่ทว่าไม่เพียงแต่หงอคงจะไม่บาดเจ็บ กระทั่งหวังเย่าก็ยังแสดงสีหน้าเฉยเมย ลำแสงได้พุ่งเข้าใส่ที่ตัวหงอคงโดยที่ไม่ทิ้งรอยไว้เลยแม้แต่น้อย สุดท้ายลำแสงนั้นก็หมดไปเหลือแค่รอยดำ2จุดที่อกของหงอคง การป้องกันของมันไม่แกร่งไปหน่อยหรือไง ลัวเฮรินหลีกลืนน้ำลายเขาไม่กล้าจะเชื่อเรื่องนี้ไม่แปลกเลยที่พวกนั้นจะไม่ตกใจกับลำแสงของเสือดำ แม้แต่คิงคองผิวทองแดงก็ยังไม่กล้ารับการโจมตีนี้โดยตรง มีอย่างอื่นอีกไหม หวังเย่าถามขึ้นมาด้วยสีหน้าเฉยเมย ถ้าไม่มีงั้นฉันจะลงมือบ้าง อย่าได้ใจไปหน่อยเลยฉันบอกนายเลยว่า ลัวเฮรินหลียังไม่ทันได้พูดจบหวังเย่าก็โบกมือพร้อมกับหงอคงที่พุ่งออกไปปรากฏตัวอยู่ตรงหน้าลัวเฮรินหลี กรงเล็บถูกสะบัดออกไปจนทำให้เสือดำและเจ้าของต้องกระเด็นตกจากเวทีไปตามๆกัน ผู้ชนะหวังเย่าหวังเย่าเดินลงจากเวทีอย่างใจเย็นพร้อมกับหงอคงที่กลับเข้าไปอยู่ในกำไลอสูรเขารู้สึกได้ถึงสายตาของผู้คนจำนวนมากซึ่งจ้องมองมาที่เขาหวังเย่าลงมือได้อย่างยอดเยี่ยมและโดดเด่นเหตุนี้จึงทำให้ผู้คนจำนวนมากหันมาสนใจเขา แต่หวังเย่ากลับส่ายหน้าเพราะทุกอย่างอยู่ในการคาดการณ์ของเขาแล้วต่อหน้าความแข็งแกร่งที่เขามีคู่ต่อสู้ก็ไม่ต่างอะไรจากเด็กน้อยเขาไม่สนว่าคู่ต่อสู้จะเป็นใครตอนที่58ตงฟางจิ้ง เกมการแข่งขันรอบที่3เริ่มตอน 15 นาฬิกาหวังเย่าไม่ได้เรียกอสูรของตัวเองออกมาเขาแค่ใช้ skill ของอสูรและต่อยอีกฝ่ายจนกระเด็นตกจากเวที ตอนนั้นการแข่งขันในวันแรกของหวังเย่าก็สิ้นสุดลงเขาชนะทั้ง3เกมและเข้าสู่รอบต่อไปได้อย่างราบรื่นการแข่งในวันพรุ่งนี้ก็มี3รอบเช่นกัน เมื่อกลับมายังที่นั่งตนเองหวังเย่าก็ได้ทักทายกับเจ้าเมื่องอซี น่าเบื่อจริงๆฉันเลยอยากไปดูหนังหวังเย่าหาวออกมาและพูดขึ้น ฉันก็ด้วยงั้นไปดูด้วยกันไหมเจ้าเมื่องอซียิ้มออกมามันก็คงจะดีกว่าอยู่ดูการแข่งพวกนี้จนจบ ไม่ดีกว่าพ่อเธอจับตาดูเธออยู่นู่นหวังเย่าชี้ไปในทิศทางที่อีกฝ่ายอยู่ งั้นก็ยิ่งน่าเบื่อเข้าไปใหญ่ไปกันเถอะฉันได้ยินมาว่ามันเพิ่งมีหนังตลกเข้าโรงหนังเรื่องนี้ทำรายได้ได้ไม่เลวคนอื่นๆก็บอกว่ามันสนุกมากเจ้าเมื่องอซีแนะนำ หวังเย่าเริ่มใจอ่อนขึ้นมาเพราะจริงๆแล้วเขาก็อยากดูหนังตลกเขาเครียดมาหลายวันแล้วเขาจะควรผ่อนคลายบ้าง จากนั้นทั้งสองก็ได้ออกจากโดมไปเงียบๆก่อนจะขึ้นรถเพื่อมุ่งหน้าไปที่โรงหนังที่ใกล้ที่สุด มันเป็นหนังเรื่องหนึ่งที่ดีจริงดีจริงทั้งสองคนดูหนังพร้อมกับกินป๊อปคอร์นไปด้วยราวกับเป็นคู่รักกันซึ่งทำให้หลายคนที่อยู่ที่นั่นมองพวกเขาด้วยสายตาอิจฉา หลังจากดูหนังเสร็จมันก็ถึงเวลากินข้าวเย็นพอดีพวกเขาจึงไปกินข้าวด้วยกันก่อนจะไปเดินย่อยที่สวนจากนั้นก็แยกทางกันกลับบ้าน วันต่อมาการต่อสู้ในวันที่2ก็เริ่มต้นขึ้นตอนนั้นผู้ทดสอบกว่าครึ่งได้ต่อกรอบไปแล้วตารางการแข่งในวันนี้จึงไม่ได้เยอะนัก หวังเย่าเอาชนะการต่อสู้2ครั้งแรกได้อย่างง่ายๆและมีสิทธิ์เข้าสู่รอบต่อไปแต่เขาไม่อาจจะออกจากที่นี่ได้เพราะเขาต้องแข่งอีกเกมอยู่ ลานที่7หวังเย่าจากโรงเรียนศิลาศักดิ์สิทธิ์สู้กับตงฟางจิ้งจากโรงเรียนอรุณ เสียงประกาศดังขึ้นพร้อมกับหวังเย่าและตงฟางจิ้งที่พากันลุกขึ้นจากที่นั่งของตัวเอง ชื่อของตงฟางจิ้งนั้นฟังดูคุ้นหูอย่างมากหลังจากที่นึกอยู่ได้ไม่นานเขาก็จำได้ ตงฟางจิ้งคือชายที่สวมหน้ากากเสือที่ประมูลแข่งกับเขาในวันนั้นจนทำให้เขาต้องประมูลของมันในราคา600,000 เครดิตไม่ใช่หรือ หลังจากนั้นหวังเย่าต้องทำภารกิจให้กับตลาดมืดเพื่อแลกกับของประมูลถึงได้รู้มาจากชายแก่ว่าอีกฝ่ายแซ่ตงฟาง หลังจากนั้นหวังเย่าก็ได้ค้นหาข้อมูลต่างๆและมั่นใจได้ว่าตระกูลตงฟางคือตระกูลที่มีอำนาจในเมืองอรุณ ผู้นำตระกูลคนปัจจุบันคือตงฟางเหลยเจ้าพ่ออสังหาริมทรัพย์ของเมืองอรุณ เมืองอรุณนั้นมีประชากรมากแต่มีพื้นที่ที่น้อยทุกตารางนิ้วนั้นมีค่ามีราคาที่สูงดั่งทองคำดังนั้นธุรกิจอสังหาริมทรัพย์คือธุรกิจที่ทำกำไรได้มหาศาล ตงฟางเหลยมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเจ้าเมืองอรุณดังนั้นพวกเขาจึงได้พื้นที่ทำเลทองของเมืองอรุณไปมากจากนั้นพวกเขาก็เริ่มสร้างตึกอาคารสูงต่างๆจนสามารถทำเงินได้มากและกลายเป็น1 ใน 10 คนที่ร่ำรวยที่สุดของเมืองอรุณ ตระกูลของเฮลิงอจือมู่เองก็ทัดเทียมกับตระกูลตงฟางฝั่งหนึ่งคือเจ้าพ่ออสังหาริมทรัพย์ส่วนอีกฝั่งคือผู้นำธุรกิจในการสร้างวัสดุอุปกรณ์จากสัตว์อสูรไม่ว่าจะฝั่งไหนก็ล้วนแต่มีอำนาจทั้งสิ้น ตงฟางเหลยมีลูกชายและลูกสาวอย่างละหนึ่งคนลูกสาวคนโตของเขาตงฟางเองอได้แต่งงานกับหัวหน้าฝ่ายหัวหน้าฝ่ายคนนี้มีหน้าที่คอยดูแลคลังแสงของเมืองอรุณ ส่วนลูกชายของเขาตงฟางจิ้งเรียนอยู่ที่โรงเรียนอรุณเขาคือคนที่โด่งดังว่ากันว่าสาวๆต่างก็พากันหมายปองเขา ไม่นึกเลยว่าจะเป็นเขาจริงสิฉันใช้โอกาสนี้แก้แค้นเขาก็ได้หวังเย่าลูบจมูกพร้อมกับสายตาที่ฉายแววอาฆาตขึ้นมา ถือโอกาสนี้แก้แค้นอีกฝ่ายที่ทำให้เขาต้องเสียหน้าซะเลย ได้เวลาทวงคืนแล้ว ตอนที่หวังเย่าเดินขึ้นไปบนเวที เขาก็พบว่าอีกฝ่ายเป็นชายหนุ่มรูปหล่อมาในชุดสีขาว คิ้วของเขาคมเข้มเรียวยาวราวกับกระบี่ที่ดึงออกมาจากฝัก ทันทีที่เขาก้าวขึ้นมาสาวๆก็พากันกรีดร้องออกมาด้วยความตื่นเต้น ไม่น่าแปลกใจเลยที่เขาจะเป็นที่สนใจได้แบบนี้ หวังเย่าเบะปากใส่เมื่อเห็นอย่างนั้นเขายิ่งไม่พอใจมากกว่าเดิม ในชีวิตก่อนฉันยังไม่มีคนคอยตามกรีดแบบแกเลย ทั้งในชีวิตก่อนและชีวิตนี้เขาไม่ได้เกิดมาเป็นลูกคนรวย ยิ่งเห็นอีกฝ่ายที่ได้รับความสนใจจากผู้หญิงแบบนี้ เขาก็ยิ่งไม่พอใจเข้าไปใหญ่ ตอนนั้นเขากำหมัดแน่น เพราะสิ่งที่หวังเย่าไม่ชอบมากที่สุดคือคนแบบนี้ พวกคนหน้าตาดีที่สาวๆต่างพากันคลั่งไคล้ รอดูเถอะหน้าหล่อๆของแกจะโดนหมัดฉันอัดเข้าให้หน้าแกจะต้องบวมจนแกจำหน้าตัวเองไม่ได้เลยคอยดู ฉันตงฟางจิ้ง ตงฟางจิ้งเดินขึ้นบนเวทีพร้อมกับโบกมือให้กับสาวๆรอยยิ้มอันสดใสของเขาทำให้หญิงสาวต่างพากันร้องกรีดออกอีกรอบ หวังเย่า หวังเย่าบอกแค่ชื่อเขาไม่คิดแม้แต่จะจับมือกับอีกฝ่ายตามธรรมเนียม อีกทั้งเขายังแสดงท่าทีที่เย็นชาอย่างมาก ตงฟางจิ้งขมวดคิ้วเล็กน้อยเขาเหมือนไม่พอใจกับท่าทีเย็นชาของหวังเย่า แต่ไม่นานเขาก็ไม่สนใจอีกฝ่ายและยังคงยิ้มให้กับผู้ชมต่อไป รอไปก่อนเถอะฉันจะให้แกได้รู้ถึงความแข็งแกร่งที่แท้จริงและเสียใจที่ต้องมาสู้กับฉัน ตงฟางจิ้งแอบคิดในใจเพราะเขามั่นใจอย่างมาก เขารู้สึกว่าการแข่งขันทั้งหมดนี้มีน้อยคนนักที่จะหยุดเขาได้ ดังนั้นเมื่อเผชิญหน้ากับหวังเย่าที่แสดงท่าทีเย็นชาออกมาเช่นนี้ เขาจึงคิดจะสั่งสอนหวังเย่าให้รู้สำนึก เมื่อกรรมการประกาศเริ่มการต่อสู้ หวังเย่าก็เรียกหงอคงออกมาตงฟางจิ้งได้เรียกสิงโตทองออกมา ตัวของสิงโตทองคำนั้นสูงเกือบจะ2 ฟุต และแผ่พลังอันแข็งแกร่งและดุดันออกมา หวังเย่าได้อ่านสถานะของมันทันที ดอกจัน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  สายพันธุ์ สิงโตทองคำ ระดับทองขั้นสูง เลเวล 30 skill 1 โดดเข้าใส่ล็อกเป้าหมายแล้วไม่มีทางพลาด 2 ฉีกอสูรใช้ปลายเขี้ยวฉีกกระชากเหยื่อออกเป็นชิ้นๆแม้แต่ปูนก็ไม่อาจจะทนได้ 3 สายตาทองคำตาจะส่องประกายแสงสีทองออกมาเมื่อเป้าหมายมองมาที่แสงนี้มันจะทำให้เป้าหมายยอมศิโรราบแต่โดยดี 4 สังหารเงาเมื่อใช้ skill นี้ความเร็วของมันจะเพิ่มขึ้นและซ่อนตำแหน่งที่แท้จริงของตัวเองท่ามกลางภาพติดตา จากนั้นก็จู่โจมออกมาทันที จุดอ่อน 1. ท้องน้อยสามารถฉีกขาดได้ง่าย 2. สิงโตทองค่อนข้างที่จะเย่อหยิ่งเพราะความมั่นใจในตัวเองจึงทำให้ดูถูกคู่ต่อสู้ ดังนั้นจึงหลอกหลอได้ง่าย ดอกจัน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  แค่พริบตาหวังเย่าก็รู้จักสิงโตทองคำตัวนี้อย่างทะลุปรุโปร่ง อีกฝ่ายไม่อาจจะปกปิดอะไรเขาได้เลย รอบๆเวทีมีเสียงของสาวๆพากันโห่ร้องและมองมาที่หวังเย่าด้วยสีหน้าดูถูก สิงโตทองคำเอาชนะทุกคนในโรงเรียนอรุณมาได้ตลอด 3 ปี มันไม่เคยแพ้มาก่อนการแข่งขันนี้ก็แค่เวทีที่ใหญ่ขึ้นกว่าเดิมสำหรับมัน เพื่อขึ้นไปเป็นที่หนึ่งตอนที่ 59 ตกตะลึง ไม่ว่าคู่ต่อสู้จะแข็งแกร่งแค่ไหนนั้น หญิงสาวพวกนั้นไม่ได้สนใจพวกเธอคิดว่าอีกฝ่ายนั้นอ่อนแอตลอด ฉันคิดว่าคนโง่แบบนี้ควรได้รับการสั่งสอน ถึงตายไปก็ไม่เสียหายยังไงซะอยู่ไปก็เปลืองอาหาร ที่จิ้งในใจอ่อนเกินไปถ้าฉันเป็นเขาแล้วมีคนกล้ามาทำแบบนี้กับฉันฉันจะสั่งสอนให้รู้สำนึกจะได้ไม่ตายตั้งแต่เด็ก ที่จิ้งดูหล่อจริงๆหน้าตา รูปร่างและท่าทางของเขานั้นน่าหลงใหล เขาคือสิงโตทองคำในร่างมนุษย์เขาดูแข็งแกร่งและสูงส่ง หวังเย่าได้ยินคำพูดของหญิงสาวพวกนั้นก็หงุดหงิดขึ้นยิ่งกว่าเก่า แต่สีหน้าของเขาก็ยังเฉยเมยดังเดิม ฉันเตือนแกไว้ก่อนนะอย่าหยิ่งทะนงนักเลยไม่งั้นหน้าหล่อๆของแกได้เสียหายแน่ เป็นธรรมดาที่สาวๆจะไม่ได้ยินความคิดของหวังเย่า พวกเธอยังคงพูดคุยกันต่อจนพวกผู้ชายรอบตัวพากันกัดฟันแน่นและแทบจะตบพวกเธอให้ตื่นขึ้นจากความฝัน หงอคงไม่ต้องออมมือ หวังเย่าสั่งการหงอคงเต็มที่ แม้ว่าพรสวรรค์ของหงอคงจะสูงแต่ตอนนี้มันแค่เลเวล 20 เขาไม่รู้ว่าหงอคงจะรับมือกับอีกฝ่ายได้หรือไม่ เด็กน้อยฉันแนะนำให้นายยอมแพ้ซะอสูรของนายเลเวลไม่ถึง 20 ด้วยซ้ำ ตงฟางจิ้งมองมาที่หวังเย่าด้วยท่าทีดูถูกตั้งแต่หัวจรดปลายเท้า เขาแสดงท่าทีเย่อหยิ่งออกมายิ่งกว่าเก่าหญิงสาวเห็นแบบนั้นก็พากันตื่นเต้นและรีบกล่าวชมเขาออกมาทันที ถ้าฉันไม่ยอมแพ้ล่ะหวังเย่ายิ้มออกมาพร้อมกับแสดงสีหน้าไม่พอใจ โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีมาง่ายๆฉันหวังจะแก้แค้นแกมานานแล้วถึงแกอยากจะปล่อยฉันไปแต่ฉันก็ไม่คิดจะปล่อยแกไปหวังเย่าพูดขึ้น ก็ได้ดูน่าสนุกดีนี่ฉันอยากเห็นจริงๆว่าแกจะดีอย่างที่ปากพูดหรือเปล่าถึงตงฟางจิ้งจะไม่ชอบหน้าหวังเย่าก็ยังคงแสร้งแสดงความเมตตาของเขาออกมาแต่ลึกๆในใจเขานั้นไม่คิดจะปล่อยโอกาสที่จะได้อวดความสามารถของตัวเองให้หลุดมือไปตั้งแต่ตอนที่อยู่ตลาดมืดก็เห็นแล้วว่าเขาเป็นคนเย่อหยิ่งแค่ไหน ฉันเองก็อยากเห็นว่าแกมีอะไรดีถึงได้พูดจาใหญ่โตกับฉันแบบนี้หวังเย่าไม่ไว้หน้าอีกฝ่ายเลยแม้แต่น้อยไม่ใช่แค่ไม่ยอมแพ้แต่ยังใช้คำพูดดูถูกอีกฝ่ายหากตงฟางจิ้งโกรธหวังเย่าก็คงพอใจอย่างมากและให้อีกฝ่ายได้รับบทเรียนที่สะสมกับการที่ทำตัวไม่มีหัวคิด พระเจ้าหวังเย่าทำอะไรนะเขาคิดจะสู้กับตงฟางจิ้งจริงๆหรืออัญญประกาศคู่ ฉากนี้ทำให้นักเรียนจากโรงเรียนศิลาศักดิ์สิทธิ์พากันสนใจขึ้นมา แม้ว่าจะมีคนผ่านเข้ารอบมาแค่100คนแต่ส่วนใหญ่ต่างก็เป็นลูกคนร่ำรวยเมื่อคนเหล่านี้ได้ยินมาว่าหวังเย่าจะสู้กับตงฟางจิ้งตอนนั้นพวกเขาถึงกับสงสารหวังเย่าขึ้นมานิดๆแม้ว่าความสามารถของหวังเย่าก่อนหน้านี้จะถือว่าโดดเด่นแต่หากเทียบกับตงฟางจิ้งที่ทั้งหล่อและรวยแล้วทุกคนก็พากันเอาใจช่วยหวังเย่าโดยหวังว่าเขาจะไม่แพ้ขาดลอยแม้แต่เฮลิงอจือมู่และเจ้าซื่อก็ไม่อยากเห็นตงฟางจิ้งทำตัวเย่อหยิ่งแบบนี้ ผลก็คือเมื่อได้ยินคำพูดของหวังเย่าทุกคนต่างก็พากันแปลกใจหวังเย่าสมควรได้รับฉายาว่าหมาบ้าเขาไม่รู้จักคำว่ากลัวเลยด้วยซ้ำหวังเย่าแตกต่างจากเมื่อ1 เดือนก่อนเป็นอย่างมากทำให้นักเรียนหลายคนพากันพูดคุยเรื่องของเขาทุกคนต่างก็พากันคาดเดาแต่ก็หาเหตุผลมาอธิบายเรื่องนี้ไม่ได้ดังนั้นหวังเย่าจึงดูลึกลับและน่าประทับใจยิ่งกว่าเก่า ไม่รู้ว่าหวังเย่าเป็นหมาบ้าหรือไงถึงได้กล้าท้าสู้กับตงฟางจิ้งแบบนี้ข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตบอกว่าตงฟางจิ้งคือ1 ใน 4 คนที่โดดเด่นมากที่สุดของรุ่นนี้เพราะอำนาจของตระกูลหน้าตาและความแข็งแกร่งสาวๆหลายคนจึงหมายปองเขาและถึงกับประกาศว่าจะเป็นแฟนคลับเดนตายของเขาอีกด้วยชายคนหนึ่งชมออกมา เมื่อได้ยินแบบนั้นเจ้าซื่อรู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่าไปในทันทีตั้งแต่ต้นจนถึงตอนนี้เขาคิดว่าตัวเองนั้นเหนือกว่าใครความแข็งแกร่งของเขาก็ถือว่าอยู่ในระดับแนวหน้าแต่หากเทียบกับตงฟางจิ้งแล้วเขาดูด้อยกว่าอย่างเห็นได้ชัดเขาถึงกับไม่กล้าหาเรื่องอีกฝ่ายหากต้องสู้กันจริงๆเขาอาจจะยอมแพ้ไปเลยก็ได้ ยังไงซะแพ้ชนะในตอนนี้ก็ไม่สำคัญทุกคนมีโอกาสแข่ง3ครั้งแพ้ไปสักครั้งก็ยังเข้ารอบต่อไปได้ แต่ทุกคนก็ต้องแปลกใจที่หวังเย่ากลับไม่ยอมแพ้ไม่ว่าคู่ต่อสู้จะเป็นใครหรือต่อให้เป็นเจ้าเมืองวอซีเขาก็ไม่คิดจะยอมแพ้ความบ้าคลั่งของเขานั้นทำให้ผู้คนพากันปวดหัวไปตาม เฮลิงอจือมู่มองไปรอบๆความคิดของเขากลับต่างออกไปเขาหวังว่าทั้งสองคนจะสู้กันจนบาดเจ็บหนักผลลัพธ์ที่ดีที่สุดคือหวังเย่าควรจะตาย ในเมื่อแกไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงงั้นฉันคงได้แต่ต้องสั่งสอนแกแทนพ่อแม่แกตงฟางจิ้งสั่งการสิงโตทองคำให้เตรียมโจมตีชัดแล้วว่าเขาไม่ให้ค่าหวังเย่าเลยแม้แต่น้อย สั่งสอนฉันแทนพ่อแม่งั้นหรือสายตาของหวังเย่าสะท้อนความเย็นชาและจิตสังหารออกมาเขาได้เรียกอสูรของตัวเองออกมาเพิ่มตอนนั้นเองกาฟิลที่ตัวยาวกว่า3 เมตรก็ปรากฏตัวขึ้นมาคลื่นพลังของอสูรระดับทองเลเวล30ได้แผ่ออกมาจนทำให้ลานนั้นดูน่าสนใจขึ้นไปอีก เด็กนี่ใจกล้ามากที่ไม่ยอมแพ้ตัวแทนเจ้าเมืองได้พูดขึ้นมา ไม่คิดเลยว่าเด็กแบบนี้กลับมีอสูรระดับทองถึง2ตัวอนาคตของเด็กนี่ไร้ขีดจำกัดแน่ๆขอบอเจ้าไม่อายที่จะชมออกมา เขาเห็นว่าหวังเย่าสนิทกับลูกสาวเขาแต่นั่นคือก่อนที่จะเรียนจบ อันที่จริงแล้วไม่ว่าจะเป็นใครที่ใกล้ชิดกับลูกสาวเขาก็จะโดนตรวจสอบเด็กพวกนั้นทุกคน ผลจากการตรวจสอบได้แสดงให้เห็นว่าหวังเย่าเหมือนจะสนิทกับหลี่ว่านเฟิง ดังนั้นหวังเย่าจึงได้รับความสนใจตอนนี้หวังเย่าไม่ใช่แค่คนลึกลับในตลาดมืดแต่ยังมีอสูรระดับทองถึง2ตัวดูเหมือนว่าเขาจะมีความสามารถในการควบคุมอสูร2ตัวพร้อมกันได้ นี่คือความแข็งแกร่งต้องรู้ก่อนนะว่าแม้แต่ทหารรับจ้างหลายคนก็ยังไม่มีความสามารถเรียกอสูรสองตัวออกมาพร้อมกันได้ เมื่อคิดแบบนั้นผบ.เจ้าก็ตาเป็นประกายขึ้นมาเขามองไปที่หวังเย่าด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปเด็กนี่คงเกี่ยวข้องกับหลี่ว่านเฟิงจริงๆ เขาไม่ได้คัดค้านที่หวังเย่าจะสนิทกับเจ้าเมื่อม.4หากได้คนแบบนี้มาเข้าร่วมด้วยก็ถือว่ายิ่งดี แน่นอนเขารู้ว่าความแข็งแกร่งของหวังเย่านั้นเกินเกณฑ์ที่มหาวิทยาลัยหัวเซี่ยตั้งเอาไว้แต่เกณฑ์ของเขานั้นมากกว่ามหาวิทยาลัยหัวเซี่ยเสียอีกตอนที่60เริ่มสู้ ดูเหมือนว่าสถานการณ์จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ตงฟางเลยได้มาดูการแข่งของลูกชายด้วยตัวเองเพราะเขาสนใจจะรับคนที่มีความสามารถเพื่อเข้าร่วมกองกำลังทหารรับจ้างของเขา แต่ไม่คิดเลยว่าจะเกิดฉากแบบนี้ขึ้นตอนแรกเขาไม่ได้สนใจเด็กหนุ่มที่ตงฟางจิ้งกำลังจะต่อสู้ด้วย แต่ตอนนี้เขากลับต้องดูการต่อสู้นี้อย่างใจจดใจจ่อ การแข่งขันนี้ทำให้เขาค้นพบว่าหวังเย่านั้นไม่ธรรมดาและหวังเย่าคนนี้จะต้องมีอะไรพิเศษอย่างแน่นอน เขาถึงกับเป็นห่วงลูกของเขาขึ้นมาแม้ว่าตงฟางจิ้งจะแข็งแกร่งและโดดเด่นในเด็กรุ่นนี้ก็ตามแต่หากเทียบกับหวังเย่าแล้วมันมีช่องว่างอยู่บ้างเล็กน้อย ตอนนั้นเขาและคนของเขาต่างก็เตรียมพร้อมที่จะลงมือ มันทำให้เขาสีหน้าบิดเบี้ยวไปในใจเขาถึงกับคิดจะกำจัดอีกฝ่ายทิ้งหากมีโอกาส ช่างเถอะฉันเชื่อในตัวลูกชายฉันถึงจะมีอสูรระดับทอง2ตัวถึงจะมีแมวอสูรเลเวล30แต่ถ้าเทียบกับสิงโตทองคำแล้วมันก็เสียเปรียบตั้งแต่แรกแล้วนี่ไม่ต้องพูดถึงลิงที่เลเวล20เลยสิงโตของจิ้งเอ๋อน่าเพียงพอที่จะจัดการกับอสูรทั้งสองตัวนั้นได้ตงฟางเหลยยืดอกและพูดขึ้นมาราวกับปลอบใจตัวเอง ดูเหมือนว่าพี่เหลยจะมั่นใจในตัวลูกชายมากยังไงซะเขาก็เป็นหนึ่งใน4คนที่โดดเด่นของรุ่นนี้แต่คงบอกไม่ได้ว่าจะเอาชนะเด็กนั้นได้ขาดลอยไหม คนที่พูดนี้คือคนที่มีอำนาจคนที่2ของเมืองอรุณเมื่อเห็นสถานการณ์ในลานเขาก็ไม่ได้ที่จะถักถางออกมา ถ้าไม่เชื่อก็รอดูตงฟางเหลยหัวเราะออกมาด้วยสีหน้าไร้ความกังวล จุลภาคจุดการปรากฏตัวของกาฟิลได้ทำให้ทุกคนหันมาสนใจในลานประลองนี้ทันที ไม่มีทางนี้เป็นครั้งแรกเลยที่ฉันเห็นคนเรียกอสูรระดับทองสองตัวออกมาได้มันต้องใช้พลังเยอะถึงจะทำแบบนี้ได้ตงฟางจิ้งเองก็แปลกใจ แม้อีกฝ่ายจะแข็งแกร่งแต่เขาไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนักเพราะเขาเองก็คิดไม่ต่างจากพ่อของเขาเช่นกัน ลิงเลเวล20ไม่ได้เป็นภัยอะไรมากนักแมวเลเวล30ถึงจะตัวใหญ่แต่ก็เสียเปรียบในด้านเผ่าพันธุ์แม้ว่าจะมาเป็นคู่ต่อสู้ของสิงโตได้ยังไงมันเป็นไปไม่ได้ ฉันไม่คิดว่าแกจะมีความสามารถแกคงโชคดีที่ได้อสูรระดับทองสองตัวนี้มาแต่ถ้าคิดจะเอาชนะฉันงั้นแกคงฝันหวานเกินไปหน่อยตงฟางจิ้งพูดขึ้น ฉันโล่งอกนะที่แกคิดแบบนั้นหวังเย่ายิ้มออกมาเพราะฉันจะทำให้แกได้รู้ว่าความคิดแกของนใสซื่อเกินไปหน่อย ฉันจะจำแกไว้ไม่มีใครกล้าพูดกับฉันแบบนี้ตั้งแต่ที่ฉันเกิดมาความสุภาพของตงฟางจิ้งหายไปในทันทีเขาราวกับเปลี่ยนเป็นคนละคน เขาไม่ยอมให้ใครมาดูถูกกว่าเขาใส่ซื่อยกเว้นแค่พ่อของเขาเท่านั้น ถึงจะพูดคุยกันอยู่นานแต่ก็ทำให้ผู้ชมพากันสนใจการต่อสู้ยิ่งไปกว่าเดิม แม้แต่ผู้เข้าแข่งขันคนอื่นๆก็ไม่อยากพลาดชมการต่อสู้นี้ ฉีกมันเป็นชิ้นๆตงฟางจิ้งตะโกนออกมาพร้อมกับดึงกระบองเหล็กออกมาด้วย อาวุธอย่างใบมีดและปืนไม่อนุญาตให้ใช้ในการแข่งขันแต่หากเป็นสนับมือกระบองเชือกและแส้นั้นสามารถใช้ได้ ตงฟางจิ้งถือกระบองในมือไว้แน่นแล้วพุ่งตามสิงโตของตนไปและรอโอกาสที่จะโจมตี ยิ่งไปกว่านั้นเขาได้ใช้ skill ของสิงโตกับตัวเองด้วยเขาใช้ skill เงาสังหารเพื่อเพิ่มความเร็วของตัวเองจนทิ้งภาพติดตาเป็นจำนวนมากขณะเดียวกันก็ล็อกเป้าหมายเพื่อเตรียมที่จะขย้ำอีกฝ่ายอย่างไม่ปราณีหลังจากการโจมตีนี้เขาก็จะใช้สายตาทองคำทำลายความคิดที่จะสู้ของอีกฝ่ายทิ้งไปซะเพียงเท่านี้เขาก็จะคว้าชัยชนะไปได้ แต่นี่เป็นครั้งแรกที่กลยุทธ์ของเขาล้มเหลวเพราะตั้งแต่ต้นจนจบนั้นร่างของสิงโตและตงฟางจิ้งถูกหวังเย่ามองออกตั้งแต่แรก ยังไงซะ skill เนตรอัคคีก็สามารถมองทะลุภาพติดตาได้ หลังจากนั้นในพริบตาก็มีเศษหินกระจายว่อนไปทั่วลาน ตอนนั้นเองทุกคนก็เห็นว่าเงาภาพติดตานับร้อยนั้นอยู่ห่างจากหวังเย่าไปแค่2 ฟุตตงฟางจิ้งและสิงโตยังรอคอยโอกาสที่ดีที่สุดในการโจมตี เงาภาพปิดตาเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงพุ่งเข้าใส่หวังเย่าในทันที ตอนนั้นเองหวังเย่ากลับเผยรอยยิ้มออกมา เขากระโดดขึ้นและมองไปที่เงาหนึ่งก่อนจะต่อยเข้าใส่เงานั่น เสียงกึกก้องดังขึ้นสองครั้งก่อนที่เงาภาพปิดตาจะสลายไปพร้อมกับเผยร่างของสิงโตและตงฟางจิ้งออกมา หน้าผากของสิงโตทองคำนั้นยุบเป็นรอยหมัด กะโหลกของมันแทบจะแตกถึงมันจะยังยืนอยู่ได้แต่ด้วยแรงของหมัดก็ทำให้มันกระเด็นออกมาหลายก้าว ผลก็คือมันกระเด็นกลับไปชนตงฟางจิ้งอย่างจัง ตงฟางจิ้งที่โดนชนอย่างแรงถึงกับหมดสติไปชั่วครู่แต่ด้วยร่างกายที่แข็งแรงรวมไปถึง skill จากสิงโตทองคำก็ทำให้เขาพอประคองตัวเองได้ เขาส่ายหน้าด้วยความมึนก่อนจะได้สติกลับมาและมองไปที่หวังเย่าด้วยความแปลกใจ ฉันใช้ skill เงาสังหารฉันอยู่ในภาพติดตาและเคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงโดยคอยเปลี่ยนตำแหน่งอยู่ตลอดเวลา แกมองออกได้ยังไง สีหน้าของตงฟางจิ้งหม่นลงและพึมพำออกมา ไม่มันไม่ได้แข็งแกร่งแบบนั้นมันมองร่างจริงของฉันไม่ออกมันก็แค่เรื่องบังเอิญเท่านั้นแหละ เมื่อคิดแบบนั้นเขาก็ตั้งใจจะใช้สายตาทองคำแต่ผลของมันก็ลดลงไปอย่างมากเพราะอาการบาดเจ็บ แต่ตอนนี้ไม่ว่า skill นี้จะแย่แค่ไหนแต่ก็ต้องใช้มันเพื่อลดกำลังใจอีกฝ่ายรวมถึงทำให้ความคิดของอีกฝ่ายเชื่องช้าลงไปด้วย ดวงตาราวกับหินสีนิลคู่นั้นได้เปล่งแสงสีทองส่องประกายออกมาและเข้าโจมตีจิตใจของอีกฝ่าย หวังเย่าไม่คิดว่าตนเองจะตกอยู่ภายใต้ผลของ skill นี้ ทันทีที่ skill สายตาทองคำแผลงฤทธิ์ภาพลวงตาแห่งความน่ากลัวได้พุ่งเข้ามาจู่โจมที่จิตใต้สำนึกทำให้จิตใจของเขาสั่นไหวคล้ายกับเกิดความกลัวขึ้นมาในทันที สนุกดีนี่ เขาแค่พูดออกมาก่อนจะใช้ skill เนตรอัคคีเพื่อมองทะลุความจริงและรู้ว่านั่นเป็นแค่ภาพลวงตาดอกจัน